อะไรไม่เข้าใจ
อยู่บ้านเนี่ยครับ
อ่ามีพอดีมีคอมเมนต์ถามว่าพรุ่งนี้มาช่วยแพ็คของไหมคะ
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้แพทริกบิน
อ้าว
พรุ่งนี้แพทริกไม่อยู่แพทริกบินไปเหนือ
ซาแล้วหนีแล้ว
สร้างสร้างของไว้ให้เราแบ็ค
ลาก่อนละใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาก็ได้เดี๋ยวแบบ
ไม่ได้ TikTok เขาให้แค่สองวัน
ใช่
จริงเหรอ
สี่สิบแปดชั่วโมงต้องแพ็คให้เสร็จ
อย่างนี้เดี๋ยว อย่างนี้เดี๋ยว cancel cancel trip แล้ว
อ๋อเหรอ อืม
โม อ่านคอมเมนต์ด้วยเวลาไลฟ์อะ
อ๋อโอเค
ไหนพี่แพทริกลองสอนสอนสอน
ลองลองครับลองเลย
สอนสอนอะไรครับสอนแบบไลฟ์อะนะ
นี่ไงอ่านต้องอ่านคอมเมนต์ด้วย
คือคอมเมนต์มันเร็วมากอะเขินไม่ไหวคู่นี้น่ารัก อุ๊ย
ขอขอจริตแบบจริตแบบแบบโอ๊ตได้ไหม
มอง ยังไง
ก็ผู้ชายแมนๆนะครับเอาไงครับ น่ารักแน่ดูทั้งคู่ค่ะ เขาถามว่าแพทริกจีบน้องเบสหรือยัง
ฮะ แพทริกจีบน้องเบสหรือยังเหรอ
เอา ใช่
อ่ะแล้วเราเบสเขาว่าไงอ่ะ
เบสเบสกลับมาก่อน เอาอยู่นี่อุ้ยโทษไม่เห็นเมื่อกี้เห็นวิ่งไปนู้นไม่ใช่เหรอ
อ้า อะไรหนูไม่รู้ค่ะต้องถามผู้ชายค่ะ
เหรอ อ่ะผมรู้สึกว่าเคยบอกในคลิปผมอยู่นะเคยบอกใน YouTube ผมอยู่นะ
ไม่รู้
อุ้ยพี่พี่แพทริกพูดยูทูบ
ขอดูเฮ้ยห้ามพูดว่าอยู่
ห้ามพูดแอปอื่น
ห้ามพูดแอปอื่น
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เวลาไลฟ์ใช่ ต้องพูดว่าแอปแดงแอปม่วงแอปเหลืองอย่างเงี้ย
โอ้ได้ความรู้ใหม่โอเคแอปแดง
ห้ามพูดเลยขอโทษ TikTok เลย
ขอโทษครับ TikTok ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจแบบ
เออ
เวลาอยู่เดี๋ยวต้องบอกว่า
ว่า
I love TikTok
I love TikTok
อ่าสำเนียง
yeah
TikTok number one
อืมเห็นไหม
ยักไหล่ทำไมไม่
ฉันสอนเนี่ย
โอ้
ฉันก็
ยักไหล่
มีความแบบว่าเออฉันสอน
เอ็นดูให้ทำอะไรทำหมดไม่ถึงโอ๊ตหรอก
พี่พี่บอกให้เบสทำอะไรเบสก็ทำแต่ลองบอกมาดิ
อ่าลองสั่งสิลองสั่ง
เหรอ เอ่อ เออสั่งให้ทำอะไรอ่ะรู้แล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่าอ่ามามามา
ให้ทำอะไร
เอ่อ ตอบแชทแพทริกเร็วๆหน่อย
ตอนนี้ตอนนี้ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่านี้โทรศัพท์ใช่ใช่
โทรศัพท์หรอโทรศัพท์ไลฟ์ไลฟ์อยู่อืม
ไลฟ์อยู่
อ๋อ
ใช่ถ้าถ้า
ใช
ถ้า
่
ตอบช้า
ถ้าว่างก็ตอบเถอะ
ทักมา เดี๋ยวโทรไปให้ว่าตอบก่อน
<laughs>
ตัวเองตอบเร็วมากเลย
เออ
เอ้ยไม่ได้ตอบเร็วไม่ได้แบบแป๊บเดียว
ไม่เร็ว
เร็ว
อ่ะดูนาทีปะล่ะ
อ่า
ได้ ได้ ไม่ได้ว่าไม่ได้ชนะเอาพูดเลย ไม่ได้ชนะขาดลอยอะ
แล้วถ้าเบสชนะ พี่ให้อะไร
อยากได้อะไร
เออดี อยากได้อะไรดีวะ เบสมั่นใจว่าเบสตอบเร็วกว่า
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่มีทางไม่มีทาง
อยากได้อะไรอยากได้ไม่จะไปของ
ได้เลยนะ
ว่าง
เออเขาไม่ว่าง
เอาพี่เขาไปพี่เขาบินไปไหนไม่รู้
เขาไปขับรถเล่นไงที่เชียงใหม่ปะ
อ๋อไปเชียงใหม่เหรอครับ
อ๋อ
ใช่ครับเชียง
ไปกับพี่ไก่
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นป้าบอกอยู่
เฮ้ยแกถ้างั้นแม่พรุ่งนี้เลื่อน sorry นะจะไปเชียงใหม่
<laughs>
โอ๊ต
เอา
เฮ้ยคุณละเมิดวิดีโอใครละเมิด
อ๋อก็ไม่ไม่ได้โปรโมทสินค้าเราต้องการสินค้าก่อน
เราอ๋อ ต้องขายของก่อนเขาว่าเราไม่ขายของ
ใช้คำแปลเทค
เอาโอ๊ตโอ๊ตมึงขายดิ
ทากันแดดโชว์ก่อนนะคะ
โดนเตือนแล้วมึง ติ๊กต็อก
นี่นะคะเป็น Daily ยู วี ของ Best Best Love นะคะ ที่น้องโอใช้มาทุกวัน
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเป็น สักครู่นะคะ อุ้ยกระจก
อันนี้คืออะไรอ่ะคือต้องขายเหรอ
ใช่ถ้าไม่ขายมันขึ้น่แจ้งเตือนว่าเราไม่ขาย
ใช
แล้วแล้วมันรู้เลยเหรอว่าเรา
รู้รู้มันจับภาษาที่เราพูด
โอเค
โอ้ยจริงดิ
yes
อย่า
ตอนนี้นะครับเรากำลังขายครีมกันแดดนะครับ
ไม่ให้โอ๊ตทาแล้วพี่แพทริกภาค หลอดละสองร้อยเก้าสิบบาทครีมกันแดดอ่ะ
อ๋อสอง
ราคาเท่าไหร่บอกพี่แพทริกนะ
พี่ขาย สองร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบเค็มกันเลย
อ้าวไม่ใช่สองร้อยเหรอ
สามร้อยเก้าสิบ
อ้าวสามร้อยเก้าสิบ
เอ้า เอาลดราคาให้อีกเอ้า
ขายหน่อย
สามร้อยเก้าสิบใช่ไหม นี่นะครับนี่คือวิธีการทานะครับแบบว่าต้องทาให้ทั่วหน้าค่อยๆเกลี่ยนะครับพูดเลยว่าอยู่ทั้งวันนะครับ
yes
นี่ค่ะอยู่ทุกวัน
เอส พีเอฟเอส พี เอฟ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับ นี่พูดเลยทาทาแล้วก็ปากจะแดงนะครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะนิทานลิป
เอาไม่ใช่เหรอ นี่เราต้องเกลี่ยให้ทั่วหน้านะครับแล้วก็
ทาแล้วพี่แพทริกจะชอบไหมคะ
อะไรนะครับ
ถ้าทาแล้วพี่แพทริกจะชอบไหมคะ
ชอบครับ
เอาทาเลยค่ะเร็ว
นี่นะครับทาอย่าลืมทาคอด้วยนะฮะเพราะว่า
ๆอุ๊ย พี่เป็นที่แอบว่าน้องโอ๊ตหรือเปล่าคะเนี่ย หน้าก็พอคอไม่ต้องค่ะ
ต้องต้องทาให้ทั่วนะครับ
มึงตั้งใจทามากเลยอ่ะ
อ๋อฉันก็ ของมันดีนะต้องตั้งใจสิ
เฮ้ยแต่ว่าแพทริกปกติแล้วไม่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ทากันแดดเลยอ่ะ
เอ้าต้องทานนะคะ
ใช่ปะใช่ปะ
ต้องทาน
ถึงบอกว่าต้องทาเนี่ยแต่ซื้อแล้วเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทเองถูกมาก
พรุ่งนี้บิน กี่โมงคะต้อง
อะไรนะครับ
ต้องอุดหนุนก่อนนะคะพรุ่งนี้บินกี่โมงคะ
อ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเอาของก็ได้ครับพรุ่งนี้
ก็เป็นเล่นไปลำนะ <laughs> วีฉันต้องทาคอไปเนี่ยแกอุ้ยต้องทา
หลอดละเท่าไหร่คะ
อ่ะพี่ไม่ได้บอกราคาด้วย
พี่เป็นสิทธิ์หล่อแล้วท่านเลยค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
เขาบอกแล้ว
น่ารักที่สุด ขอทาคอก่อนนะคะ
บอกว่ามาจากแพทริกมีราคาพิเศษ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่มี
แล้วพี่แพทริกจะเหมาหนูไหมคะ
ได้ อยากขายกี่หลอด อ๋อนี่ไงบอกว่าต้องขายถึงกี่หลอดใช่ป่ะถึงจะได้ไปนั่งไลฟ์ด้วยใช่ป่ะ
มัน
ก็เดี๋ยวแพทริกแพทริกเอาครบแล้วใช่ป่ะ เหมาเหมาให้ครบไงจะได้ไปนั่งด้วย
อ้าวถ้าบอกพันหลอดก็จะซื้อพันหลอดอ่ะ
ได้ นี่
อันนี้ขอแทรกนิดนึงนะคะนั่งกับโอ๊ตหรือนั่งกับเบสคะ คอคอเท่ากันยังคะพี่แพทริก
<laughs>
แกทำไมฉันนั่งกับแกแล้วฉันไม่สวยเลยอะ
กูออกได้
<laughs> ไม่พูดเล่น
ขอโทษแทนโอ๊ตด้วยนะคะโอ๊ตโอ๊ต
ขอโทษนะนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่อนข้างดี
ไม่เป็นไรสนิทกันอยู่แล้วครับใช่ไหมครับ
ขายของเด้อระวังโดนละเมิดนะ
อ่าค่ะ ก็เมื่อสักครู่เมื่อกี้ก่อนก่อนที่พี่แพทริกจะเข้านะคะเราก็มา Go Max แล้ว อุ้ยความหมาย
ครูสอนภาษาอังกฤษ
ก็ให้พี่เขาขายโกมาร์กให้หน่อยสครับด้วย
เขาว่านะ
อ๋อมามาขายโกโกลมาส
อืม
โอ๊ตเร็ว <laughs> ทา
ใครอีกแล้วเหรอ แก
เขาอ่านว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ
กลมมา
พี่แพทริกขออีกรอบนะคะอ่าขอลอกเอ่อขอออกเสียงแบรนด์ชื่อแบรนด์ก่อนนะคะแบรนด์ชื่อ Best Love จริงๆเราต้องออกเสียงว่ายังไงคะ
Best love
แล้ว Love ไหมคะ Love โอ๊ต
Love โอ๊ต
โอ้ย แต่ละคน